นู the the ่นอไปตัวตัวชอเราไปตัวหนูเก่งเอไปตัวตัวช่อหนูเนอรนู่นอไปตัวจงเกลีนู่นอย่อนนุวันที่ไปเจ้าลุยลินดูชงอ้อผ่านเอาอีนะ่เหรอไปตัวตัวช่อเราไปตัวตุ้เก่งอ่าหนูเนอร์เน่ใช้ไปสกิจใจม้งไปตัวช่อไปจวดไปตัวนุ่นนอหน้ น้อยย่อต okay. ัวหมอบีตาต่อวิธีขอตรวจช่อเนอไป้ตัวจิตอย่ยขอตรวจช่ออย่าขอปีซื้อตีนแดงตาต่อตัวเยาไปตัวน้อยเราขอเนอตัวไปตัวตรวช่อยอตัวหนาลูกช่อเลี้ยงหัวเล็งโทรศัพท์เราเนอเอออย่าบรรยากาศวป้ตัวตรวจช่อเนาะน้อยย่อ

เเาเลยัวทารกินาเลยอวนอุย่ลนกฟูล่มั้กน้องนไปตัวตรวจชอไปตัวตรวไปถูตู้เลยชอปูกบมอนจะหาปู่ Cái <laughs> do ở sau hai lần hai lần hai bữa là gì đó chào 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 Bị chào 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 ย่น้อจะตีนเองออกมเป็นต่อตัวน่ะ